สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ใบไม้แห้งเมิดล่ะ แทนที่สิเปลี่ยนสีสิสดชื่น อันนี้แห้งเด้อค่ะ มันแห้ง ช่วงนี้ป่าแห้งคักเด้อค่ะ ช่วงนี้ จุลีเลยบ่ได้ออกไปทางใดเนาะค่ะ บ่ได้พาพี่น้องไปลุยป่า ช่วงนี้ก็ได้ ฝนบ่ทันได้ตก มื้อนั้นตกมากะ พอดินซุ่ม ฮอดมื้อลุนมากะดินแห้งคือเก่าค่ะ นี่ บรรยากาศช่วงนี้ก็สิประมาณนี้เลยค่ะ ช่วงนี้บ่ค่อยมีหยังค่ะ จุลีเลยบ่ได้พาพี่น้องไปหม่นป่าปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ป่าแห้งเด้อค่ะช่วงนี้ แล้วเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้เลยบ่เปลี่ยนเป็นสี เป็นสีน้ำตาลซื่อๆค่ะ นี่ ต้นนี้ก็ได้ อันนี้เมลโปป่าเด้อค่ะ เพิ่นเอิ้นวายเมลโป นี่ ลางคนเพิ่นก็สงสัย <laughs> พี่จุลี่หายไปไสคือบ่เห็นลงคลิป พอดีป่ามันแห้งค่ะ ช่วงนี้จุลี่เลยบ่ได้ออกไปเฮ็ดคลิปปานใดค่ะ นี่ก็สิประมาณนี้เลย ช่วงนี้ก็ได้ ป่าแห้งหลายเลยบ่ได้ออกไปเลาะเลยบ่ได้ไปเข้าป่าปานใดค่ะ ช่วงนี้ จั่งที่ให้เบิ่งนี่เลยค่ะ ป่าก็ได้ เอาไว้ให้ป่าชุ่มชื้นกว่านี้จักหน่อยยังค่อยไปหาเลาะกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ จุลี่ก็บ่ได้ออกไปทางใดปานใดดอกเด้อค่ะพี่น้อง อยู่นำบ้านอยู่กำลังต่อเติมห้องให้ลูกค้าเช่า เลยบ่ได้พาพี่น้องออกไปเที่ยวทางใดซ้ำค่ะ อยู่บ้านอยู่งอมๆแง้มๆค่ะพี่น้อง จับนู่นจับนี่ซอยพระเอกเราอยู่ค่ะกำลังเฮ็ดก่อสร้างค่ะช่วงนี้ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็บ่กล้าไปทางใดไกลปานใดดอกค่ะช่วงนี้มันแห้งคัก ย้านถ้าเที่ย <laughs> ถ้าเที่ยมีไฟฟงไฟป่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะสิได้นั่นสิได้มีเวลาเตรียมโตแม่นหยังดอก เป็นหยังจังว่าจั่งซั้นพอดีไปบ้านพี่สาวมาค่ะ มันแห้งช่วงนี้จั่งที่บอกไปทางใดก็แห้งเบิดนั่นล่ะบัดนี้หลานหลานเพิ่นกำลังซ่อมแทรกเตอร์ค่ะแทรกเตอร์รู้สึกว่าสิสตาร์ทบ่บ่ติดหรือจั่งใดนี่ล่ะก็เริ่มซ่อมก็อิหยังพอสตาร์ทปึ๊บท่อไอเสียน่ะท่อไอเสียมันพ่นเขาเอิ้นอิหยังจูลี่ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องมันพ่นบัดนี้พ่นคล้ายๆกับเอ่ออิหยังเกาะจะพี่น้องก็สิรู้เนาะท่อไอเสียยามคล้ายๆกับแบบว่ามันมันสิมีขี้เถ้าหรืออิหยังจั่งซี้พี่น้องออกมาจากท่อไอเสียจั่งซี้ยามเราแบบเบิ้ลน่ะค่ะแล้วบัดนี้พอสสตาร์ทเสร็จติดเพิ่นก็เลยขับจั่งซี้ขับลองเบิ่งนั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จั่งบอกนั่นล่ะเพิ่นซ่อมพอขับลองเบิ่งเพิ่นก็บ่รู้เนาะว่าข้างหลังที่เพิ่นสตาร์ทน่ะมันติดไฟหญ้ามันแห้งมันติดไฟไฟไหม้โอ๊ยเกือบแม่นเอาบ่อยู่ค่ะต้องเอิ้นรถอั่นรถดับเพลิงมาเพิ่นต้องมาควบคุมไฟอะครึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้องอันนี้บ่ได้เว้าเล่นเดะช่วงนี้อากาศช่วงนี้เป็นตาย้านอยู่ค่ะเพราะว่าปีนี้แห้งคักแห้งกว่าปกติอยู่เด้อค่ะปีนี้นั่นล่ะจูลี่ก็เลยบ่อยากที่ถิ้มบ้านไปทางใดไกลอยากอยู่รอบๆบ้านถ้าเที่ยเกิดหยังขึ้นเราสิได้กินได้หยังเราก็สิได้เตรียมตัวทันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เคยมีคนถามจูลี่เข้ามาอยู่ว่าพี่จูลี่บ้านอยู่ในป่าป่าใหญ่แบบนี้ย้านบ่ย้านไฟบ่เฮ็ดจั่งใด <laughs> ก็ย้านก็ย้านอยู่ค่ะเฮ็ดจั่งใดก็จักสิเฮ็ดจั่งใดได้ค่ะพี่น้องก็ใช้ภาวนาอย่างเดียวไว้บ่ให้มันเกิดไฟป่าเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เนาะค่ะเนาะเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ <laughs> เนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ได้ค่ะบ่มีหยังหลายพี่พี่น้องมื้อนี้มาทักทายพี่น้องซื่อๆเห็นหายไปหลายมื้อก็สิว่าหายไปทางใดอีกก็สิว่าอีกล่ะเนาะพี่น้องเนาะสรุปแล้วก็บ่ได้หายไปทางใดดอกค่ะเพราะก็จั่งที่ให้เบิ่งนี่ล่ะป่าเปอก็ได้มันแห้งคักจูลี่เลยบ่ได้พาพี่น้องออกไปเลาะออกไปย่างช่วงนี้เอาไว้ให้ป่าชื้นจักหน่อยจั่งค่อยไปหาเลาะกันใหม่มื้อลุนน่ะเนาะค่ะเนาะหลังบ้านจูลี่เด้อค่ะนี่อยู่หลังบ้าน แห้งคักค่ะ คันซั้นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย